สวัสดีค่ะ กังหันเสริมฮวงจุ้ยมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำไซส์สามเมตรเนาะ กำลังจะขึ้น ความกว้างสามเมตรค่ะ หกใบพัดนะคะ ตัวนี้คือเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุด พลังเยอะที่สุดค่ะ เนี่ยเรากำลังจะขึ้น กำลังทำฐานอยู่กำลังเชื่อม ตัวนี้เป็นงานโครงเหล็กทั้งหมดนะคะ ตัวนี้ แน่นหนาถาวร ศาสตราจารย์กำลัง ทำฐาน เหล็ก เพราะว่ามันตัวใหญ่ค่ะ เนี่ยกำลังจะขึ้น ก็มี หกสีเหมือนเดิมนะคะ หกสี แจ่มๆค่ะ กำลังจะขึ้น เตรียมใบพัดแล้ว ลูกค้าก็มาถามซื้อตั้งแต่วาง ลูกค้าก็มาถามซื้อตัวใบพัด ยังทำไม่เสร็จ นี่นะคะ เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกัน โอ้ เสร็จเด็ก กำลังทำ ฐาน ค่อนข้างใหญ่ เพราะว่าใบมันกว้าง ให้เขาอยู่ในทุ่งดอกไม้ลาเวนเดอร์สวยๆค่ะ เด่น เด่นตั้งแต่สิบกิโล